เดี๋ยวเรามาทวงกันนิดนึงนะจ๊ะ แล้วคงจำได้ว่า พระศรีอริยเมตไตรนี้ท่าน เป็นพระพุทธเจ้า ประเภทที่สาม ที่เรียกว่า
วิริยา พุทธเจ้า
จากวิริยาธิกะพุทธเจ้าที่สร้างบารมีมายาวนาน
80 อสงไขยมหากัปกับ400,000 มหากัป
ใช่ คือพระองค์ทรงมีความเพียรมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจ้ะ เรียกว่า ไม่เห็นว่าอะไรเป็นอุปสรรค มีเป้าหมายเป็นหลักอุปสรรค
ไม่
ไม่มีนี่นะจ๊ะ แล้วคงจำได้เมื่อท่านเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสังขจักร ได้ตั้งความปรารถนาว่าใครมา กล่าวให้ฟังว่า มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะบังเกิดขึ้น ขอเพียงมาบอกเราจะยกราชสมบัติให้ นี่เนาะ แค่ฟังข่าว โอ้ยุคนี้ขนาดฟังข่าวนี่นะ ไปชวนมาสารพัดหมดเลย เนาะ ยังไม่เห็นมีใครสละเลยนะ ก็แปลว่า อันนี้เป็นอสาธารณะ
ครับ
ไม่สาธารณะทั่วไป
ครับ
เฉพาะบรมโพธิสัตว์เท่านั้นนี่เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่าน เห็นสามเณรนี่วิ่งเข้ามาในพระราชวังงั้นนะ ท่านถึงถาม คงจะถามมากกว่านี้แหละแต่ก็คงสรุปย่อๆ คงจะต้องถาม นี่ เธอคือใครเนี่ยหรือท่านคือใครเนี่ยเพราะลักษณะเหมือนนักบวชแต่แตกต่างจากที่เคยเห็น ว่าท่านคือใครนี่ ทำไมถึงวิ่งออกมาในพระราชวัง แต่อากัปกิริยาที่วิ่งออกมาเนี่ย แม้ดูเหมือนจะตกอกตกใจอะไรแต่ก็ยัง ดูสงบเสงี่ยมสง่างามคือหน้าดูหน้ามองหน้าชมตลอดนี่เนาะ คงจะคุยกันมากกว่านี้แต่ก็สรุปมาสั้นๆ <laughs> ไม่ใช่แล้วก็กลัวจะยาว <laughs> กลัวจะรู้เรื่องเยอะนะ ก็เป็นห่วงครูผู้ใหญ่อ่านยาวเนี่ย <laughs> ก็เลยสรุปมางั้นเนี่ยซึ่งสรุปตอนสุดท้ายก็ รู้จาก สามเณรว่า
พระพุทธเจ้าบังเกิด
พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเกิดขึ้นแล้ว โอ้ท่านั้นนะ ไม่ทราบว่ามอบราชสมบัติให้หรือเปล่านะจ๊ะ เพราะก็ตัดตอนไปนะ
ครับผม
เอาพระองค์ออกเลย
ไปเลย
ไปเลยทิ้งราชสมบัติหมด
ครับ
นี่พระราชวังทิ้งไปหมดคือใครจะเอาไงก็เอาตามสะดวกเถอะอย่างนี้นะ จากเดินกี่โยชน์นะจ๊ะ16 โยชน์นะจ๊ะโยชน์หนึ่งก็
16 กิโล
16 คูณ 16เท่ากับ256 กิโล
ครับ
โอ้ เดิน เขาจะครั้งแรกคงจะรีบมาคงต้อง เดินอย่างเร็วนะทรงพระดำเนินเดินราวกับวิ่งอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จนกระทั่ง แรงของมนุษย์ก็มีข้อจำกัด
ครับ
ก็ค่อยๆเดินช้าลงช้าลงช้าลง จนกระทั่งนั่งพัก
ครับผม
นวดฝ่าพระบาท
อ่า
นี่นะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ออกเดินทางต่อ
ครับ
นี่ ไม่ว่าฝ่าพระบาทจะระบมกระทั่งแตก เลือดไหลก็ตาม จากเดินเร็วก็เดินช้า
ครับ
จากเดินช้าก็เดินค่อยๆก็ย่องก็ย่างเดิน
ครับผม
ระบมใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เหมือนเราเป็นตาปลาเนี่ยนะ ตาปลาดุกปลาช่อนปลาอะไร เดินเหยียบกรวดอะไรเงี้ยนะ นี่เนาะ
ก็ย่องก็เย่ง
เจ็บไหม
เจ็บ
อ๋อนั่นนะโอ้นั่นนะเป็นตาปลาเลยมันช้ำๆเงี้ยนะ ท่านก็คงต้องอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วเสร็จจากเดินช้าๆก็
กำลังเดินอย่างราชสีห์
เดินอย่างราชสีห์
ครับผม
แล้วก็
อย่างพญานาค
อย่างพญานาคนะ
ครับ
คือไปด้วยอกเลยนะค่อยๆกระเสือกกระสนไป ถ้าเป็นเราเรา คงไม่เอาแล้วอย่างนั้นนะแต่อย่าลืม
กลับบ้าน
<laughs> ไม่ก็ยกมือถือล่ะมารับหน่อยอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ประเภทวิริยาธิกะพุทธเจ้า ที่พระองค์ต้องมีความเพียร
ครับผม
แต่ตามได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้
จำก็ได้แล้วนะ
จำได้
เสร็จแล้วจนกระทั่ง มาจนถึงที่ประทับ
ครับผม
ในพระวิหาร
ครับ
นี่นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับ
ครับ
โอ้มาจนถึงนะ
เออ
แล้วก็ขยับขยับขยับก็เถิบไปเรื่อยๆนะ ทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งนี่ มาถึงอยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับผม
ปลื้มมาก
ปลื้มมาก
ทรงพระปลื้มมากเลย ปิติยินดีล้นพระทัยอย่างไม่มีประมาณ
ครับผม
จนถึงเกิดกับวิสัญญีภาพสลบไปเลย
โอ้
ณ ที่นั้นเอง
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เราจะได้รู้ว่านี่ มีความเพียรพระองค์มีความเพียรมาก ไม่เลิกละความเพียรต้องไปให้ถึงที่หมาย ซึ่งเราก็ปล่อยให้พระองค์นอนวิสัญญีภาพนี่ไปหนึ่งคืน หนึ่งวันหนึ่งคืนนี่นะก็เพียงพอแล้ว นี่นะ นี่ นอนนานงานน้อยไม่ได้ ไม่ได้นะ เหมือนยิ้มไปยิ้มไปยิ้มยิ้มนานงานน้อยเหมือนกัน <laughs> และเมื่อพระเจ้าสังขจักรทรงฟื้นได้สติขึ้นมาแล้ว พระองค์ก็ทรงน้อมตัวเสด็จเข้าไปใกล้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้นก็ได้ประคองอัญชลีประนมมือ พระหัตถ์เหนือเศียรเกล้า พร้อมกับตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของโลก ตรัสได้เพียงคำเดียว
สลบอีกแล้ว
จะเพิ่งคิดไกลขนาดนั้น ตรัสว่ายังไงจ๊ะ
พระองค์ผู้เจริญ ที่พึ่งของโลก
เอาฟังใหม่ เนี่ยถึงบอกเนี่ยคำเดียวยังจำไม่ค่อยได้ ถ้าสองคำแล้วก็ ลืมไปเลย ถึงเอาแค่คำเดียวข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของโลก พระเจ้าสังขจักร ตรัสว่าไง
ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของโลก
ถูกต้องจากขั้นตรัสได้เพียงคำเดียว พระเจ้าสังขจักรก็
สลบ
ยังจ้ายัง ทรงนิ่งอึ้ง คือ ไม่อาจจะตรัสคำอื่นต่อไปได้อีก มันอึ้ง ลองสันนิษฐานที่ว่าพระองค์ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ใครบอกเหนื่อย
มันตื้นตันใจ เจอแล้ว
ถูกต้องจะ ปลื้มปีติปราโมทย์ใจ ที่มันเปี่ยมล้นอยู่เต็มพระหฤทัยของพระองค์ เพราะตั้งแต่ครองราชสมบัติมาในพระทัยของพระองค์เนี่ยเหมือน บารมีของพระองค์สอนพระองค์เองอยู่เสมอ ใครเพียงมาบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นหรือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะบังเกิดขึ้นในโลก จะยกราชสมบัติให้ คงนึกอยู่ตลอดเวลา และบัดนี้นี่ไม่ใช่แค่ได้ข่าวอย่างเดียวได้เห็นด้วย
ใกล้ๆ
อย่างนี้ทรงพระอึ้งไหม งี้นะ เอาอีกไหม เอาอีกนะเพราะว่าชักอึ้งเหมือนกันเนอะ
ทีละนิดทีละนิด
เอาทีละนิดนะ คือมันจะไอเนี่ย
ครับ
นั่นทรงพระอึ้งแต่นี่จะไอ <laughs> เมื่อพระผู้มีพระเจ้าทรงเห็นเช่นนั้น ดูนะจ๊ะ พระองค์จึงทรงแสดงธรรมเลย ปกตินี่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจะทรงยิ้มแล้วก็ทักทายก่อน
ครับ
อย่างนี้นะ หรือแม้กำลังแสดงธรรมอยู่นี้ถ้ามีใครมาเพื่อไม่เก้อเขินก็ยังทัก
ครับ
ยิ้มทักแล้วก็พูดธรรมะต่อ
ครับ
อย่างนี้เราจะได้นึกถึงภาพออก
ครับ
แต่นี่อยู่ตามลำพังกัน
ครับ
นี่เนาะ นึกออกไหม
อ๋อ
แล้วพระองค์ก็ต้อง ทราบล่วงหน้ามาแล้วเนี่ยว่าผู้ที่กำลังมาเนี่ย คือใคร นี่เนาะ
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
คือใคร เพราะฉะนั้นมาถึงก็ไม่ต้องอะไรเลย ทรงแสดงธรรมเลย
ครับ
ว่าด้วยเรื่องลองนึกถึงสิหัวข้ออะไรเนี่ย ที่จะแสดงธรรมกับผู้มีพระบารมีขนาดนี้ บรมโพธิสัตว์ที่มีบารมี อริยสัจสี่ ความเพียร ฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่
เอาพูดมั่งอ่ะ <laughs> ว่าทรงแสดงธรรม ว่าด้วยเรื่อง
อะไรนะ
คุณของพระนิพพาน
โอ้
พระพุทธเจ้าทรงเห็นเช่นนั้นก็เลยทรงแสดงธรรมว่าด้วยเรื่อง
คุณของพระนิพพาน
ว่าพระนิพพานมีคุณยังไง โอ้ยไม่ได้ตายตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
พอเจอบารมีขนาดนี้นี่ พูดทรงแสดงธรรมเรื่อง คุณของพระนิพพานเลย เอาไปจุดสุดยอดนั่นเลยเพราะกำลังคุยกับยอดมนุษย์บรมโพธิสัตว์
ครับ
นี่นะจ๊ะ ที่สร้างบารมีประเภทวิริยาธิกะพุทธเจ้า
ครับ
ตามทันไหม ครั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมได้เพียงบทเดียวเท่านั้น บทเดียวนะจ๊ะ
บทเดียว
ฟังแค่คุณของพระนิพพานเนี่ย เวลาเราก็อยากฟังหลายบท
ครับ
แหมกว่าจะกระเถิบกระเถิบมาถึงนี่ได้ตั้ง16 โยชน์
ครับ
เกือบตายนะ
ครับ
นี่ แสดงธรรมได้เพียงบทเดียวเท่านั้น พระเจ้าสังขจักร
ครับ
หรือพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตนี่นะจ๊ะ พระเจ้าสังขจักรบรมโพธิสัตว์ก็ดำริว่า โอ้นี่ดำริคือนึกตามพระนิพพานนี้เนี่ย ถือว่าเป็นที่สุด แห่งโลกล่า มิอาจหาสิ่งใดมาเทียบได้ ส่วนเศียรเกล้าของเราพร้อมทั้งมหามกุฏนี้ ก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งโลกเช่นกัน
เออ โอ้
มหามกุฏนี้ใครๆก็ต้องการนะจ๊ะ ควรที่เราจะทำสักการะบูชา พระธรรมเทศนาของพระองค์ด้วยเศียรเกล้าและมหามกุฏนี้
โอ้
นี่ความนึกคิดนี่นะจ๊ะ
โอ้
ฟังธรรมเรื่องคุณของพระนิพพาน
บทเดียว
บทเดียวเนี่ยจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นนี่นะ จะถวายเศียรและมหามกุฏเลย
ครับ
แต่จะดูซิว่าท่านจะถวายอย่างไรนี่นะ
อ่า ต่อครับต่อ
นี่นะ ต่อเลย ต่อเขาเรียกว่าเหมือนต่อรองราคานี่ก็ลดลงมางั้นใช่ไหม
ต่อที่ ต่อ
อ๋อต่อไป อ๋อต่อไปใช่ไหมจ๊ะ อ๋อนี่ก็ต่อรองลงมา อ๋อต่อไปเนาะ โอเคโอเค เราต้องถามความใจเราตรงกันไหมนี่นะ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว พระเจ้าสังขจักรจึงได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า อันนี้ถือเป็นปกติของบรมโพธิสัตว์นะจ๊ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาทั้งปวงนั้น มีพระนิพพานสิ่งเดียวเป็นที่สุด คือจะแสดงธรรมเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ลงท้ายที่พระนิพพานตามทันไหมจ๊ะ บัดนี้เนี่ย ข้าพระบาทจะตัดเศียรเกล้ากับมงกุฎ
โอ้
กระทำสักการะบูชาพระธรรมเทศนาของพระองค์
โอ้
ด้วยเดชะแห่งผลสักการะบูชาของข้าพระบาทนี้ ขอให้ข้าพระองค์ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าด้วยเถิด
สา
โอ้
โอ้
นี่เห็นไหมจ๊ะ
โอ้
เราดูสิโอ้โห ถ้าเราเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปตีตัวเสมอเหมือนเนี่ยจ๊ะคือเราจะได้เห็นภาพว่าเราจะตัดสินใจหรือจะพูดอะไรต่อไปเมื่อฟังคำพูดของบรมโพธิสัตว์
ครับ
คือพระเจ้าสังขจักร ซึ่งกำลังปลื้ม ในบทพระธรรมเทศนาคุณของพระนิพพาน
ครับ
จากพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ว่าจะบูชาธรรมด้วยอะไร แล้วก็ปรากฏว่าบูชาด้วยเศียรเกล้าและมงกุฎอย่างนี้
โอ้โห
ดูซิว่าพระองค์ท่านจะทรงตรัสว่าอย่างไรเนี่ย
อ่า
นี่เนาะ คงยังไม่ตรัสวันนี้หรอก
อ่า โอ้
ยังจ้ะ ยังไม่ตรัสในวันนี้หรอก
เรา
คงต้อง
Tomorrow
ถูกโลดแต่ว่าเอางี้ก่อน เอาแสงตะวันในชีวิตก่อนนี่เนาะ
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย
เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย
อย่าลืมกันบ้านนะคะ